มันต้องหมากไอ้
อืม
โอ้ง่ายฮะ
อืมถือกันลง
แล้วก็บ่มีมีดดอกมีแต่ก้อนนี้ละทุบอ่ะ
อืม เฮ้ยบก
มือจักหน่อยอ่ะ มันคนไปเบิ่งอะบ่รู้จักได้ว่าเป็นบัก
บ่ละจากมาอย่างแล้วผู้ผู้จักอะ
เอามันแล้ว
โอ้แม่งอันนี่นะ
เปลเอามันแล้ว
มากระบกหมากบกเด้เขาเอิ้น มากระบกเด้ เคยกินบ่หมากบกว่านั่น
โอ้เด็กน้อยบ่มีดอกมีแต่ก้อนนี้ละทุบอ่ะ
อืมบ่ลงดี
มันต้อง มันต้องหมากไอ้มันร่อนหน่อยจัง
ร้อนเกี้ยงเขาร้อนน่ะ
เกียงเขาร่อนเคาะ
อ่าปอก
แต่ก็